กลับมาแล้วอีเขียวของเรากลับมาแล้วจ้า กับรายการเกษตร555 ปลดหนี้ชี้ช่องรวย
ซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโน ซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนเป็นอาหารพืชดินนี้อย่ากลัวฉีดใบมันแก้วใบถั่วฉีดใบมันแก้วใบถั่ว
ซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนเยี่ยมซุปเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ตร้าเยี่ยมซุปเปอร์กรีนเขียวแคปซูลนาโน
พูดดูหัวของมันชื่นใจ มะนาวลูกเท่ากำปั้นฉีดต้นมันหัวโตก่อนใบฟักแฟงแตงโมลูกใหญ่ฟักแฟงแตงโมลูกใหญ่ฉีดข้าวโพดน้อยหน้าฝรั่ง
เอาละครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้นะฮะขบวนคาราวานนะฮะซุปเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโนของเรานะครับกำลังเดินทางออกโรงแรมสวนเจ็ดพี่น้องนะครับผมนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปถ่ายทำนะครับผมนะที่สวนท่านนะฮะรองอธิบดีนะครับ เรียกว่ากรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับท่านณรงค์คงคำนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อก่อนนะครับเราเคยไปถ่ายสวนอินทผลัมของท่าน เดี๋ยวตามขบวนคาราวานซุปเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ตร้าของเราไปเลย เอาละครับตอนนี้นะฮะคาราวานซุปเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ต้าของเรานะครับมากันกองใหญ่เลยนะครับนำโดยท่านประธานบีมมาดามเมย์แล้วก็ผู้นำคุณเขียวทุกท่านนะครับสวัสดีครับนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
และที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับถ้าย้อนไป2 ปีที่แล้วนะครับผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์เมื่อก่อนนะครับท่านดำรงตำแหน่งเป็นพัฒนาสังคมจังหวัดครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะท่านมีตำแหน่งใหม่ก็คือว่าเป็นรองนะครับอธิบดีนะครับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการครับท่านณรงค์คงคำครับสวัสดีครับผม
ท่านณรงค์คงคำรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ผู้สร้างปาฏิหาริย์ปลูกอินทผลัม2 ปีได้ผลผลิต และปลูกมะนาวหลักทฤษฎีกาลักน้ำ
สวัสดีครับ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 
พวกเราสวัสดีท่านด้วยครับผม เอาละครับตอนนี้นะครับมาย้อนรอยนะครับมะนาวกาลักน้ำหนึ่งเดียวในอุดรธานี
ครับ
วันนี้เกิดผลสำเร็จคุณผู้ชมฮะดูฮะดกใหญ่ยาวทุกอย่างอลังการมากครับผม
ครับผม
ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น2 ปีที่ผ่านมาครับท่านครับ
ครับ มะนาวเราปีนี้ วันนี้ณวันนี้นะครับ
ครับ
ครบประมาณปีครึ่งนะครับครบปีครึ่ง
ครับผม
ครั้งนั้นที่เรามาเนี่ยมันกำลังเพิ่งเริ่มปลูก
ครับครับ
นะครับ หลังจากที่วันนั้นแล้วถึงวันนี้นะครับปีครึ่งเนี่ยให้ผลผลิตแล้วในปีนี้นะครับซึ่งปีนี้เราบังคับให้ออกลูกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ครับผม ครับ โอ้โห ครับผมสามารถบังคับได้ด้วย
ซึ่งขณะนี้
ครับ
ก็ยังออกลูกอยู่
ครับผม
นะครับออกลูกอยู่ ซึ่งเฉลี่ยต่อต้นณเวลานี้ประมาณ300
ครับ
ถึง 500 ลูกต่อต้น
โอ้โหต่อต้นนะฮะครับผมเดี๋ยวเดินดูไปด้วยนะพวกเราไปชมครับผมท่านครับความเปลี่ยนแปลงก็คือที่บอกว่านะฮะใหญ่ออกมาฮะดูแต่ละจุดนะฮะโหดกมากครับผมการดูแลครับท่านครับ
นะครับ อันนี้เก็บไปแล้วหมายถึงว่าปลาย
ครับผม
อันนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยคือถือว่าปลายของต้นละ
ไปแล้ว โอ
นะครั้บ
ครับผม นะฮะดูนะครับพวกเรานะฮะชอบต้นไหนลองดูแล้วถามท่านได้เลยนะครับเทคนิคครับผมนอกจากระบบการลักน้ำแล้วครับท่านที่เทคนิคที่ท่านทำครับตอนนี้
ครับณเวลานี้เราก็พยายามที่จะใช้ชีวภาพเป็นหลักนะครับ
ครับ ครับ ครับผมนี่ฮะ
ชีวภาพเราเนี่ยนะครับโดย
ครับ ครับท่านต้นนี้ครับ
ลองดูนะฮะ
เป็นยังไงครับท่านอธิบายนิดนึงครับผม
ที่ขวดที่แขวนอยู่เนี่ย
เหมือนเดิมนะครับขวดที่แขวนอยู่นะครับผมคุณผู้ชมครับ
นะ ขวดที่แขวนอยู่นะครับ
ครับผม
เราจะใช้ลูกเหม็นเราเนี่ยนะฮะ แขวนไว้
ครับ
นะครับเพื่อให้กลิ่นเนี่ยมันไล่แมลง
โอ้โหหนึ่งจุดนะโอ้โหเห็นไหมพวกเราจำไว้โอ้
มันไล่แมลง นะครับ
ครับผม
มันไล่แมลง
ครับ
แล้วเห็นว่าในต้นเนี่ย
ครับ
นะครับ จะเป็นแกบจะเป็น ปุ๋ยที่มาจากชีวภาพ
ครับผม
นะครับจะเป็นปุ๋ยคอกเป็นหลัก
ครับผม
นะครับเป็นปุ๋ยคอกแล้วการที่จะให้ลูกเนี่ยในฤดูแล้งเนี่ย
ครับครับ
เราก็จะบังคับเรื่องน้ำ นะครับเราจะไม่ให้น้ำในช่วงบางช่วง
ครับผม ครับ
แล้วจะเพื่อจะ คิดว่าเราคิดว่าจะให้มันออกผลช่วงไหน เราก็ต้อง
ครับผม
มีวิธีการ
สามารถที่จะบังคับได้
นะครับ บังคับได้อันนี้คือปลายแล้วนี่ถือว่าเป็นปลายของฤดูกาลในมะนาวที่แพง
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับวันนี้ก็ยัง4 บาท 5 บาท
โอ้โห
นะครับ
โทษครับหนึ่งต้นได้ประมาณกี่ลูกครับ
ครับคือณเวลานี้ อันนี้คือที่เหลือนะฮะที่เหลือ
ครับผมโอ้โหฮะดูคุณ
คือ
โอ้ยไม่ต่ำกว่า
ผู้ชมฮะ
เฉลี่ย
300เลยนะ
ก็ประมาณ300 ถึง 500 นะครับ
300 ถึง 500
ครับ
โอ้โห
ต้นลูก
300 ถึง 500 4.50 บาทไม่ใช่เล่นครับโอ้โ
เอา 4 บาท
ครับ
ห
ธรรมดา
4 บาทธรรมดาก็ประมาณหลักพัน
แล้ว
ต้นละหมื่นกว่าบาทต้นละหมื่นกว่าบาท
นะฮะครับหมื่นกว่าบาทครับผม
แต่ว่าบังเอิญว่าปีนี้ของเราเนี่ยโดนผูกขาดนะครับ
ครับ อ้าว ครับผม
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเราเนี่ยท่านอำนาจประการรัฐ
ครับผม ครับครับ
ท่านก็มีแนวคิดว่า อยากจะให้ราษฎรในโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดอุดรก่อนนะฮะ
ครับครับ
ได้บำรุงรักษาสุขภาพนะครับเพราะว่าที่เนี่ยทำเป็นออร์แกนิก
ครับผม ครับครับครับ
นะครับ เราก็เห็นว่าท่านมองเห็นว่าเมื่อเป็นออร์แกนิกแล้วเนี่ย
ครับครับ
ท่านอยากจะให้ มะนาวเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด
ครับ
ท่านก็เอามะนาวเนี่ยนะครับไปแปรรูป
ครับครับ
ครับ
ทำเป็นน้ำมะนาว
พร้อมดื่ม
นะครับ
โอ้ยนี่ฮะ
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
นี่มา
พร้อมดื่ม
พร้อมดื่ม
เลยนี่
โอ้โหนี่สุดยอด
ครับผม
นี่ครับผม
จริงๆ
โดยท่านเนี่ยมีแบรนด์ของท่านเอง
ครับ
ครับ
คือสวนตาลคู่
ผม สวนตาลคู่
นะครับ สวนตาลคู่
ครับ
ซึ่งทำคู่ขนานกับสวนธัญพรเรา
โอ
นะครับ
้
สวนธัญพรเรา
ครับผม คู่ขนานไปด้วยกัน
คู่ขนานไป
ทางนี้
ครับ
ด้วยกัน
ผลิตมะนาวที่ปลอดสารพิษสารเคมีให้กับท่านผู้ว่า
ใช่ท่านผลิตน้ำมะนาว
โอ้โห เพื่อที่จะนะให้ชาวบ้านได้ทานกันปลอดสารพิษสารเคมีแล้วก็
นะครับ ได้ดื่ม นะครับ ใช่
ตอนนี้เป็นน้ำมะนาว
ป้องกันมะเร็งด้วยใช่ไหมพี่บี
ต้านมะเร็งต้านมะเร็งด้วยครับ
ใช่ แล้วก็สำคัญ
ครับผม
ตอนนี้ที่เราเห็นเป็นสีนี้เพราะว่าท่านผสมน้ำผึ้งด้วย
ครับ โอ้มันจะได้
อ่
ครับ
ทาน
า
มะนาวผสม
ง่ายหอมด้วย
ครับ
น้ำผึ้งครับ
ครับ
ครับครับครับนี่ฮะ
ผมคิดว่า
ครับ
ไอ้ส่วนนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
ครับผม
กับผู้บริโภคโดยตรง
ครับครับครับ
ซึ่งวันนี้สวนธัญพรเราเองเนี่ยนะครับเดินคู่กับสวนตาลคู่
ครับผม นี่ครับโอ้โหนะ
ครับแล้วก็ใน2ปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เราเริ่มมาดูอินทผลัม
ครับท่าน ครับผม
ในปีครึ่งที่เรามาดูมะนาว
มะนาวครับท่านครับผม
นะครับ วันนี้มะนาวเริ่มออกผล
นี่ไงฮะปีกว่าปีครึ่งออกผลละ
โอ้นะฮะ ครับ นะครับออกผล
ครับผม
และที่สำคัญเนี่ยเมื่อออกผลแล้วเนี่ย
ดกด้วย ครับ
เราใช้ชื่อว่าสวนธัญพร
ครับ
เพราะว่า
เจ้าของสวนวันนี้ปรากฏตัวแล้วเขา
ครับ
อยู่ไหนครับ
มาแล้ว
โอ้
โอ้
นี่ไง
คนนี้นี่เอง
ครั้งที่แล้วไม่เจอครั้งนี้เจอแล้ว
ครับ
เพราะว่า
ลูกสาวครับผม
เจ้าของสวน
พอมะนาวออกลูกมาเลยเมื่อก่อนไม่มานะครับ
ครับผม โอ้ครับผม
สวัสดีคุณ
ภรรยาท่าน
สวัสดีครับ
น้าก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีโอ้ไม่เป็นไรลูกนี่สาวสวยของเรา
แล้วคุณแม่อยู่ไหนฮะคุณแม่
คุณแม่อยู่นี่ครับ
คุณแม่
แม่สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เจ้าของสวนปรากฏตัว
ตัว
ครับ
เมื่อก่อนไม่มีครับผม
จริงเสียงจริงมา
ปกติไม่ออกสื่อนะวันนี้ท่าน
ครับผม
เดี๋ยวผมแวะตรงนี้นิดนึงครับท่านอะไรที่ทำให้มันเป็นได้ขนาดนี้ครับท่านดูฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือปลายแล้วนะพวกเรามาดูฮะพี่น้องชาวคุณเขียวฮะ
ครับเอาออกสื่อ โอ้โห พันอะไรฮะ
อันนี้แป้นพิจิตรครับ
แป้นพิจิตรนะ
แป้นพิจิตรนะฮะ
แป้นพิจิตร
ครับท่านครับ
ท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
เนี่ยฮะครับผม
ใช้สารปรับปรุงดินซูเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโนฮะท่านผู้ชมนะครับ
อะไรที่ทำให้ก่อติดขนาดนี้ครับนี่ขนาดนี้เด็ดไปบางส่วนแล้วนะครับท่าน
คืออันเนี้ยจะเห็นว่าจริงๆก่อนหน้านี้มันชู
ครับผม ครับ
ครับ
ก้านชูช่อไปอย่างนี้
เพราะว่ารับแสงตะวัน
แต่ ใช่แต่วันนี้
ครับผม ครับ
มันห้อยหมดแล้ว
มันหนัก
เพราะมันหนัก
ครับผม
มันหนัก
อันนี้หมายถึงว่าปลายแล้วนะฮะ
ดูนี่ฮะ
ครับ
ปลายฤดูกาล
นี่ขนาดปลายฮะลากล้องมาดูฮะท่านครับดูเลยฮะโอ้โหฮะ
โอ้
คุณดันลอง
ผมนึกว่ารังต่ออะที่ต่อตัวเป็นแบบติดขนาดนี้ดูฮะโอ้โหฮะ
ครับ ไม่ใช่ว่ามีนี่ท่านผู้ชมฮะนี่อันนี้กิ่งเดียวนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
ประมาณ10 กว่าลูกครับ
ครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเกือบ 20 ลูก
ตรงนี้ ฝากเรียน งี้ครับว่าการให้อาหารเสริมต่างๆเนี่ย
ครับผม ครับให้ความรู้นิด
ครับ
สิ่งที่เราให้นะครับวันนี้คือน้ำครับ
นึงครับท่าน ระบบการลักน้ำเนาะ
จากระบบการลักน้ำ
หนึ่งเดียวในอุดรธานีของท่านครับผม
นะฮะ ระบบการลักน้ำครับอันที่ 1 2
นี่ฮะจะเป็นอย่างนี้ ครับผม
ครับ
นะครับเราให้ในเรื่องปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
นะครับ
ครับผม
ขี้ไก่บ้างขี้วัวบ้างมาหมักนะครับ
ครับครับครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับที่เราให้เสริม
ครับผม ครับ
ทางใบเลยเนี่ยนะครับคือซุปเปอร์กรีน
นี่ไง
เขียวนาโน
ซุปเปอร์กรีนคุณ
นะครับ
นี่
เขียวแคปซูลนาโนตัวนี้
ครับ นะครับท่านครับพอใช้แล้วอย่างที่ท่านบอกก็คือท่านนี่เป็นเมื่อ3
ซึ่ง
ปีที่แล้วก็รู้จักอยู่แล้วพอมาใช้ซูเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโนเอ็กต้าของเราเนี่ย
ครับ
เอาอย่างต้นมะนาวแต่ต้นที่มันออกแตกกอต่างๆอธิบายให้คุณผู้ชมหรือว่าพี่น้องชาวสวนทั่วประเทศจะได้เข้าใจครับผม
อย่างนี้ คำพูดของผมอ่ะ
ครับ
มันพูดไปเนี่ยมันคงยากที่จะเชื่อ
ครับผม ครับ
ผมดูถ้าพูดถึงมะนาวดูกิ่งมะนาวผมแล้วกันครับ
นี่ครับซูเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโนของเราท่านบอกแล้วครับผม
ดูตรงนี้ดีกว่า วันนี้วันที่ 17 พฤษภา
ครับ ครับท่าน
ใช่ไหมฮะ
ครับ
จริงๆมะนาวผมขายตั้งแต่1 เมษา
โอ้โห
อันนี้คือปลายแล้ว
ไปนะ
โอ้นี่ไปแล้ว
ว้าวว้าว
โอ้สุดยอด
โอ้นี่ฮะโอ้โหฮะสวยงามมากครับนี่ฮะซุปเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโนเอ็กต้าของเราครับผมครับท่านครับ
ถ้า ต้องบอกอย่างนี้ฮะ ถ้า1กิ่งเนี่ย
ครับ
น้อยกว่า20ลูกเนี่ย เสียชื่ออีเขียวหมด
โอ้โห ซุปเปอร์กรีนคุณเขียววันนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคุณเขียววันนี้เยี่ยมคุณเขียววันนี้เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมจริง